มาเด้อนี่เมนู อันนี้ทอดแมงกอก แมงกอกจับได้เมื่อคืนเอามาทอด ทอดแล้วก็โรยด้วยรสดีเนาะ แล้วก็นี่หม่ำทอดไม่แซ่บด้วยนี่ หม่ำของคุณยาย อืม หม่ำหมู อร่อยอ่ะ หม่ำหมูอร่อยมาก แล้วก็อันนี้ ไก่ ไก่ผัดขิง เนาะ ไก่ผัดขิง แมงกอกทอด หม่ำหมูทอด อันนี้ ซุปไก่ คือเนื้อไก่เอาไปผัดขิงมันมันเหลือกระดูกเขาต้องไปทำเป็นซุปไก่ ซุปกระดูกไก่ น้ำซุปใสๆ เอาไว้ซดคล่องคอ อืม โรยพริกไทยแล้วก็ กระเทียมเจียวแล้วก็มีไข่ตุ๋นอีกเด้มื้อนี้กินหลายอย่างนี่เห็นบ่นี่ หลายอย่างเหลือเกินกินบ่หมดกับเข้าตู้เย็น อ่า กินกันเลยดีกว่าหิว มาเด้อ กินข้าวนำกัน หิวแห้ง อย่าคว่ำนะ ทำไม ทำไมมันตั้งยาก ได้แล้ว ลูดอันนี้มาก่อนลืด มาแล้ว แมงแมงทอด อืมอันนี้มันไข่ตุ๋นเนาะ ไข่ตุ๋นเอาไว้นี่แหละ อันใดเป็นอันใดแน่ น้ำซุปของเราน้ำซุปเอาน้ำซุปมาไว้ไกลๆกัน สดสดน้ำซุปเนาะ น้ำซุปมาไว้ทางนี้ดีกว่า น้ำซุปไก่มาไว้ใกล้กับอัน นี่ยังก็ นี่เห็นหมดทุกอย่างบ่ น้ำซุปไก่ ไก่ผัดขิงเนาะ กินนั่นหม่ำหมูก่อนเลย อืม ช้อนส้อมไม่รู้กับบ่ใส่ อืม หม่ำหมูคุณยาย เอาไปในตู้เย็นหลายมือโพดเริ่มเปรี้ยว อืม อืม มีน้ำซุปไก่ ซุปน้ำซุปไก่ไก่ผัดขิง ไก่ผัดขิงกะ เฮ็ดขายได้เลยแซ่บ ใช้ขิงหลายกว่าไก่ เอาไก่แค่น่องเดียวเอง อืม ใช้น่องๆนี่แหละ เหลือกระดูกเอามาเฮ็ดน้ำซุป สดร้อนๆ คล่องคอ อันนี้ก็แซ่บ ให้มือหยิบอีกแล้ว อืม เนี่ย ไก่บอกว่ากินอยู่ผู้เดียว แซ่บผู้เดียวเนาะจ้า ไม่มีใครมากินด้วยเลยน้องไก่มา นี่แหละก็เลยบ่มีใครมากินน้ำก็เลยต้องหาหมูกินก็คือไล่สดกิน อืม แมงกอกทอด อืม ใส่รสดี แล้วหัวมันแข็งบ่กินหรอก หัวมันแข็ง มันกรอกเนาะ ผู้ใดเคยเห็นแมงกอกบ่ อืม กินหลายสิไอเล่น แมงกอก เด็ดปีกเด็ดอย่างมันออกละ โรยรสดีนัวๆ อืม อืม ไก่ผัดขิงมันเนี่ย แซ่บ คู่กับข้าว ชอบขิงหลายๆเนี่ย ชอบใส่ขิงหลายๆ แล้วก็ ชอบกินขิงกับโจ๊กไหม เนาะ โจ๊กหมูโจ๊กไก่ใส่ขิง หรือว่าปีกับสิมีโจ๊กร้านเป่า น้ำมันแรง เป่าข้าวมันไก่ อืม กินสารพัด งามซุปแซ่บดี เรากินไข่ตุ๋นด้วย ไข่ตุ๋นจะเป็นยังไง ไข่ตุ๋นของเซเว่นอร่อยอยู่แล้ว เซเว่นเขาบอกว่าเป็นอันนี้เนี่ยสปอนเซอร์ให้เนี่ย ฮะ ไม่เป็นสปอนเซอร์ให้เนี่ยเด้อ อุ๊ย เอาของไม่กินฟรีกันเลยเซเว่น มีโฆษณาให้หลายอย่างเลยนี่ อืมนุ่ม ทั้งเฮียขี้กันที่น้องกินกับ น้ำเหมือนเสาเนาะเอาเข่าไมโครเวฟ มันเด้งคือพุดดิ้ง ก็เป็นแต่เขาขายดีอยู่ เขาตั้งใจเขาใส่ใจเห็ดเนาะ เห็ดของมาขายคนมันต้อง ดีที่สุดอะ คนของเขาอยากเขากะซื้อกินแน่นอน อืม แพงไปไหนเขาก็ซื้อกินคันเขาอยาก เอา หม่ำหมูคุณยาย เรียกกินเรียกมือ อืม สุกตรงขังไง บางคนก็สิบ่บ่ชอบกินเนาะขิง สวนมันซา สวนมันเผ็ดนะ อืม อืม จ้ะ เซลว่าแม่ เพิ่งเฮ็ดแล้วนะกิน อืม กินเป็นบ่ ทอดแมงกอก ไก่ผัดขิง แล้วก็ซุปไก่ อืมอันนี้หม่ำหมูอันนี้หม่ำหมู อันนี้ไข่ตุ๋นกำลังละเอียดไข่ตุ๋นแซ่บดี อืม อืม ค่ะ ตะวินซี่ น้ำซุปก็มีเด่นน้ำซุป น้ำซุปไก่ ว่าได้ถิ่มเด้ ไก่ผัดขิงเอาน่องมันมาเห็ดนี่ เอากระดูกมาเห็ดซุปไก่ อืม น้ำซุปไก่ใสๆ เพราะว่าเขาช้อนฟองออกเด้ ขณะเฮ็ดเราก็ต้องช้อนฟองออก ให้เหลือแต่น้ำซุปใสๆแบบนี้ สดบ่เนี่ย เขาบอกว่า ซุปไก่แก้หวัดได้ อ่านคุยนะ อืม ซุปไก่แซ่บ ปลาน้ำต้มกระดูก อืม แต่ว่ากินอย่างเนี้ย แมงกอกเมื่อคืนหนึ่งยางหา ยางหาน้ำไฟ ยางอ้อมโรงเรียน ได้ซ้ำนี่ล่ะ ไปซิปก็โต แมงกอกทอด อืม กรอบ โรยรสดี หัวมันแข็งแข็ง แล้วพอกินหัวมัน อืม อืม แซ่บ ซัวสิเฮ็ดแล้ว เนาะกิน เฮ็ดแต่ห้าโมงพุ่น ซ่าย้อนไทยทำไปนำ ทั้งไทยทำทั้งเฮ็ด มื้อนี้ก็ถ่ายทำวิธีการเฮ็ดไก่ผัดขิงนี่ ถ่ายทำก่อนแล้วก็สิเอาไปตัดต่อค่อยลง YouTube เนาะ สูตรเดาๆสูตรสูตรของเจ้าของ สูตรห้ามทำตาม อุ้ยกินอันนี้ก่อน อืม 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 เปื่อย แซ่บตรงน้ำซุปมัน มื้อหลังเฮ็ดข้าวมันไก่ดีกว่า เหลือปีกไก่กับแบบปีกบนปีกล่าง เฮ็ดข้าวมันไก่โดยใช้หม้อหุงข้าว อ๋อจะสิกินอีหยัง หลายแนวโพด เซี่ยวได้หยังกิน เบญจวรรณพันธ์ไพบูลย์มาเด้อ นี่ไก่ไก่ผัด
ง่ายๆแล้วเขาจะไปกินอะไร
ขิง เขาบอกกินขิงขิงมันแก้หวัดมา อืม ใส่ไก่หน่อยๆใส่ขิงหลายๆ
เนื้อลายเขาควรเป็นแบบอร่อยต้องจอ
อืม
พี่ส้มคะอันนี้อยากรู้มากเลยที่มันเป็นแบบซอส
ช่วงบ่ายคนก็สินอนเนาะ อืม กินข้าวแล้วก็นอน ตื่นอีกเที่ยนึงกับพุ่นละ เที่ยงเอ้ยเที่ยงแล้วยามแลง กระเพชรย้อนเล็กขิง เผ็ดอยู่ อืม กระดูกสิเอาไปให้ น้องแมว
แต่มันต้องล้างวันนี้ถูกต้องค่ะ
น้องแมวเป้า
มีอาการ
แมวจรจัด อยู่ในโคก เต้นดองดองแดงแดงอยู่ในป่า ผู้ใดใจบุญมารับมันไปเลี้ยง มันเต้นอยู่ว่าซั่น ยามมื้อแลง โอเคเนาะ ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อย
คือจริงๆแล้วถ้าไม่กลัวไงต้องเอา
อันใดเหลือกับเขาตู้เย็นไว้จะอุ่นกินเช่นเคย ไปแล้ว